ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาต่อเลโก้นะครับ ก็เป็นเลโก้นี้นะครับ นี่ นี่นะครับเลโก้ดับเพลิง โอเค เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะตั้งโทรศัพท์ก่อนนะครับ เพราะผมจะเปิดกล่อง โอเคผมจะตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่ผมก็เปิดไปแล้วนะครับนี่ ก็เทไปเลย เออโอเค โอเค เดี๋ยวตั้งตรงนี้นะ อ่ะ โอเคมันก็เป็นอย่างนี้ซองมันนี่ นี่คือคู่มือของมันนะนี่ นี่คือคู่มือของมันนะ และนี่คือชิ้นส่วนของมันนะ โอเค เดี๋ยวผมก็ตั้งตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้แกะแล้วนะครับนี่คือคู่มือของมันนะ อันนี้นะคู่มือ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะ เออ โอเคเดี๋ยวผมขอแกะพลาสเดี๋ยวผมก็แกะพลาสติกก่อนของมันก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้แกะ ถุงหมดแล้วนะนี่ ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจไปนะครับว่าทำไมผมใส่ในจานเพราะว่า มันเป็นพวกชิ้นเล็กๆไงนี่ดิ นี่นะเออมันเป็นพวกชิ้นเล็กๆอ่ะนี่นี่ เออก็เลยถ้ามันเป็นพวกชิ้นเล็กๆคือมันจะหายง่ายนะท่านผู้ชม เออ โอเค เดี๋ยวผม จะตั้งตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่า พอผมมาหาชิ้นส่วนเจอเดี๋ยวผมก็จะก็จะประกอบนะครับ โอเคผมก็ประกอบไอ้ผมก็ ประกอบคนแล้วนะ นี่นะ เออ แล้วก็ผมก็จะประกอบคนต่อไปนะ โอเคผมก็หาไอ้ผมก็ต่อเป็นที่เสร็จเรียบร้อยนะครับคนที่สองโอเคเดี๋ยวผมก็จะหาชิ้นส่วนนะเพื่อประกอบรถ โอเคตอนนี้ผมก็จะก็กำลังหาชิ้นส่วนนะครับ นี่ผมก็ได้เจอแค่อันเดียวนะครับ เดี๋ยวผมก็จะหาต่อนะ ซึ่งหลายซึ่ง ถ้าใครบอกว่ามองไม่ชัดก็อืมคือ เอมยังไงอะมันภาพมันจะอืมไม่ค่อยชัดอะสำหรับผม โอเค น่าจะเป็นอันนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้แล้วก็อันนี้เหลืองๆอ่ะ อันอันเหลืองๆนี่ไงแต่แหละ แล้วก็เขาก็บอกให้ผมต่อโอเคเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมขอต่อก่อนนะครับ โอเคผมก็ได้ต่อนะครับนี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคแล้วก็เขาบอกว่าให้ให้หาอันเหลืองๆนี่หนึ่งอันแล้วก็อันนี้หนึ่งอันเอ้ยสองอันที่มันเป็นอันเนี้ยเนี่ย นี่เป็นเนี่ยเออสองอัน แล้วก็เหลืองๆหนึ่งอันเออ โอเคผมจะต่อนะ โอ <coughs> โอเคแล้วตอนนี้ผมก็ได้หาได้ครบแล้วนะครับ อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็บอกว่าให้ต่อกันโอเค เดี๋ยวผมจะต่อกันนะครับนี่ อ่า ต่อตรงไหนดีโอเคตรงนี้ นี่นะครับต่อกันนะครับนี่ ไม่ใช่ตรงนี้เออ นะนี่นะ ต้องถือตรงชุดอันนี้นะ ไปต่อนะครับโอเคได้เป็นอย่างนี้นะนี่เออ โอเคและตอนนี้ผมก็ได้ <coughs> ห้าตอนนี้ผมก็ได้ต่อเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ ก็ก็จะเป็นรูปเป็นร่างของ ของรถดับเพลิงนะครับ เลโก้รถดับเพลิงอ่ะ โอเคตอนนี้ผมก็ได้หาชิ้นส่วนครบแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอต่อกันนะครับ โอเคและตอนนี้ผมก็ได้ต่อแล้วนะครับ นี่ นี่นะครับนี่ โอเคและตอนนี้ผมก็ได้ต่อแล้วนะครับนี่ ก็ได้มาถึงนี่นะครับเออ นี่ ก็จะเป็นรูปเป็นร่างนะครับก็จะเริ่มสวยนะครับรถเลโก้ของผม โอเคและตอนนี้ผมก็ได้ต่อก็ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวผมก็จะต่ออีกนะ โอเคนะโอเคครับตอนนี้ผมก็ได้ ก็ก็ ก็ก็จะก็จะเสร็จแล้วนะครับนี่ นี่นะครับ อืม ก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับเลโก้รถดับเพลิงนะครับ นี่นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคนนะครับ คนผู้ชายอันนี้ก็เป็นคนผู้หญิงและนี่ก็เป็นรถของของเขานะครับที่เขาให้มา นี่เสร็จแล้วนะครับนี่ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย